เปิดพินัยกรรมที่หนุ่มน็อตนั้นเขียนมอบสมบัติหมื่นล้านให้ชมพู่รู้เลยว่ารักภรรยาขนาดไหนค่ะ กรณีโพลิพัทจัดให้เองออกมาโพสต์ภาพนะคะ คุณน็อตและภรรยา ซึ่งเป็นภาพสุดน่ารักมองกันตาหวานฉ่ำกันเลยทีเดียวละค่ะ รายการนี้หนุ่มน็อตยอมรับว่าทุกวันนี้ครอบครัวต้องมาก่อนอันดับหนึ่ง แถมธุรกิจหมื่นล้านที่ทำอยู่ตอนนี้ โรงงานผลิตจัดจำหน่ายสายไฟฟ้าครบวงจร รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ก็มีการเขียนพินัยกรรมยกให้สีภรรยาสุดที่รักหมดเลย พอน็อตเนี่ยยกให้แล้วพินัยกรรมเซ็นไปหมดแล้ว เก็บใส่ไว้ในตู้เซฟ แม่ชมสาบานไม่มีใบอื่นเซอร์ไพรส์ชมใช่ไหม เหมือนในละครน่ะที่แบบมีฉากทนายเดินเข้ามา แต่คุณน็อตได้ทำอีกใบหนึ่งไว้นะครับ ไม่มีใช่ไหม ซึ่งพอน็อตเองก็บอกไม่มี คือพินัยกรรมสั้นมาก ถ้าผมเป็นอะไรไปทุกอย่างก็คือยกมอบให้กับชมพู่อารยาแต่เพียงผู้เดียว ทุกอย่างที่เป็นของผมไม่มีการไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นคำที่เรียกได้ว่าหลายคนเองเนี่ยถึงกับร้องว้าวกับพินัยกรรมที่หนุ่มน็อตได้เขียนเอาไว้ในครั้งนี้เลยล่ะค่ะ